สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN18 เวลาประมาณ 18:15 น.เป็นต้นไปนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 11 กันยายนพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันเกิดน้าหมายนะครับท่านสมหมายสุวรรณเมตตา ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นพี่ใหญ่ในวงการมวยต่อไปนะครับขอให้สุขสมหวังดังใจหมายทุกประการครับผม มาดูคู่มวยคู่แรกก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนั้นเป็นเพชรโทเพชร40,000วันนี้พบกับคู่ปรับเก่าที่เคยชกมาแล้ว2ครั้ง เพชรต่วนเป๋ชอพยัคฆ์ที่น้ำหนัก 106.5 ปอนด์ เป็นการชิงแชมป์นะครับ และคู่ที่2ก็จะเป็นการชิงแชมป์อีกคู่นะครับขุนศึกเล็กบุมเด็กเซียนพบกับทางด้านหานสอศักรินหรือเจ้าหานเพชรเกียรติเพชรที่น้ำหนัก117 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับพบกับทางด้านแซมซั่น สิงห์บัลลังก์ทองพิกัดน้ำหนัก103 ปอนด์ คู่ที่4คู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นชิงแชมป์อีกคู่นะครับโยธินเอฟเอกรุ๊ปเจอกับทางด้านรณชัยต่อรามอินทรา พบกันที่น้ำหนัก126 ปอนด์นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูราคาเรท คู่แรกนั้นเพชรโทเพชร40,000หรือเจ้ามิสเตอร์กรีนนะครับเรทเปิดมาใหม่ๆเสมอเพชรตวนเป๋ ขณะนี้เวลาบ่าย 2:30นะครับเรทอยู่ที่ใครต่อรอง คู่ที่2ขุนศึกเล็กกับหานซอศักริน ขุนศึกเล็กเป็นต่อ 7-4นะครับขุนศึกเล็กเป็นต่อ 7-4เบอร์หนึ่งกับแซมซั่นนะครับเบอร์หนึ่งกับแซมซั่น เบอร์หนึ่งเป็นต่อ 5-3โยธินกับรณชัยรณชัยเคยพลิกชนะมา รณชัยเป็นต่อ 5-4นี่เป็นราคาเรทวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ราคาเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันเลยนะครับเราเข้าไปดูเราเข้าไปศึกษาจดบันทึกไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาเรทก่อนการชกและก็ราคาสดๆจากขอบเวทีใครเป็นต่อเป็นรองไหลไปทางไหนแล้วบรรยากาศหน้าเสือเป็นยังไงเราก็นำมาตัดสินใจได้นะครับใช้ เป็นเครื่องตัดสินใจในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเรา แล้วก็ที่นี่100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบางทุนนะครับใช้สิ่งดีที่นี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัว เราได้นะครับ HPK24 ที่จะจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน ที่สำคัญที่ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ 0930050480 ผมพร้อมในคำแนะนำต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมว่าคู่แรกนั้นเพชรโทเพชร40,000หรือเจ้ามิสเตอร์กรีนพอเทลคุณเดิมนะครับตัวนี้เก๋า หนักแรงเคยชนะมา2ครั้ง ไปชนะที่อ้อมน้อยแต่ว่า ก็พลิกชนะมาไฟที่2นี่ไปชนะที่อ้อมน้อยได้แชมป์ด้วยนะครับ แต่ว่าไฟที่อ้อมน้อยนะต่อย106กับ108นะครับเพชรตวนเป๋ต่อ2ปอนด์ วันนี้เรทสุดท้ายในไข่ต่อรองนี่ผมยังชอบไปที่เพชรตวนเป๋นะครับ หนักแรงมั่นคงดีวันนี้ไม่ได้ต่อน้ำหนัก ผมมองว่าเป็นมวยที่น่าติดตามครับเปิดหัวมาชอบไปที่เพชรตวนเป๋ชอพยัคฆ์นะครับ คู่ที่2ขุนศึกเล็กอยู่ฟ้าบุญเซียนเจอกับหานซอศักดิน ขุนศึกเล็กจากขอนแก่นครับ ฝีมือดีหลากหลายได้เปรียบรูปร่างนิดหนึ่งได้เปรียบความสูงประมาณ2เซน ส่วนหานซอศักดินเนี่ยหนักแรง แข็งแกร่งเก๋าเกมจากบุรีรัมย์ซ้อมที่เกียรติเพชร ที่จริงมวยคู่นี้นะก็ขึ้นป้าย118แต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าหานนี่เป็นแชมป์118 ปอนด์ของทีมมวยช่องเจ็ดสีอยู่นะครับก็ต่อยกัน117 ปอนด์ คู่นี้นะครับขุนศึกเล็กสูงยาวฝีมือดี ส่วนหานก็ฝีมือเช่นเดียวกัน ได้เก๋า ขุนศึกเล็กได้สด แต่ว่าขุนศึกเล็กได้เปรียบรูปร่างวันนี้ผมมองว่าขุนศึกเล็กเจอมวยประเภทฝีมือด้วยกันเนี่ยไม่กลัว ให้เป็นทีเด็ดในรายการนะครับขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียน คู่ที่3เบอร์1ลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับเจอกับแซมสันสิงห์บัลลังก์ทอง เบอร์1ซ้อมลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับ ฝีมือดีหลากหลายแข็งแกร่งได้ใหญ่ แซมสันเนี่ยสิงห์บัลลังก์ทองนะครับจากบุรีรัมย์ ซ้อมอยู่เอเคฮพยัคฆ์ที่ชลบุรีนะครับแซมสันนี่ช้าแต่ว่าหนักแรง ต้นเบอร์1ไปก่อนแน่นอน แซมสันจะพลิกชนะได้ก็คือเดินเตะเดินต่อยเดินจับเดินตีรอพลิกท้ายๆ คู่นี้ต้นๆไปก่อนแน่นอนสำหรับเจ้าเบอร์1ผมมองว่ายิ่งราคาไหลต่อเราก็ช้อนรอง ลงทุนน้อยได้เยอะนะครับชอบไปที่แซมสันสิงห์บัลลังก์ทอง มีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยครับวันนี้และคู่เอกรายการวันนี้เป็นการชิงแชมป์นะครับโยธินเอฟเอกรุ๊ปเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างรณชัยต่อรามอินทรา โยธินซ้อมเอฟเอกรุ๊ปนะครับหนักแรงแข็งแกร่ง เข่าแหลมแทงเจ็บแต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างเจอคู่ปรับเก่าอย่างรณชัยต่อรามอินทรานักชกจากอุบล ซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวิน วันนี้ผมมองว่าต้นๆนี่ รณชัยฉายแน่นอน ได้ใหญ่ด้วยสายเนียน วัวเคยขาม้าเคยขี่วันนี้น่าติดตาม ต้นๆไปก่อนแน่นอนเข้าแล้วเรื่องออกตัวบางทุนเอานะครับโยธินจะชนะคือพลิกปลายๆเท่านั้นเอง เข้าแล้วออกตัวบางทุนกินสองข้างได้สบายๆนะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นชอบไปที่เจ้า เพชรตนเพชอพยัคฆ์วันนี้น่าติดตามครับไม่ได้ต่อน้ำหนักนี้ได้เปรียบคู่ที่สองชอบไปที่ขุนศึกเล็ก อยู่ฟ้าบุญเด็กเซียนฝีมือดีกว่าได้ยาวได้ใหญ่ หานี่บีบน้ำหนักลงมานิดหนึ่ง ต้นๆไปก่อนแน่นอนเข้าแล้วออกตัวบางทุนนะครับขุนศึกเล็กอยู่ฟ้าบุญเด็กเซียนเป็นทีเด็ดในรายการตัวแรก คู่ที่สามครับ แซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนักชกจากบุรีรัมย์วันนี้เตะต่อยรุนแรงช้ากว่าก็จริงแต่ว่ารอลุ้นปลายๆลงทุนน้อยได้เยอะน่ารองครับแล้วเพียงรายการวันนี้ชอบไปที่รณชัย ต.รามอินทรานักชกจากเมืองอุบล ตัวนี้ซ้ายเนียนหนักแรงฉลาดได้ใหญ่ด้วยวันนี้ น่าจะย้ำแค้นอีกครั้งคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับนะครับที่เป็นกำลังใจผมมาโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ฉันควรทำยังไงดี ฉันโทรออกไปตอนนี้เลยไหมหรือฉันโทรหารถพยาบาล